สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขออนุญาตรีวิว ขายสินค้าทางการเกษตรนะครับทำขึ้นจาก เหล็กแหนบชุบแข็งนะครับ เป็นมีดอีเน็บทั้งคู่นะครับ ขัดขาวก็ไม่ขัดขาวนะครับ อย่างละหนึ่งเล่มครับ เอาเล่มที่หนึ่งก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งขัดขาวครับ คมจะยาวหนึ่งฟุตนะครับ สิบสองนิ้ว ครับ คมยาวหนึ่งฟุตครับ สิบสองนิ้วครับ กว้าง สองจุดห้า กว้าง สองจุดห้า นะครับ สองนิ้วครึ่ง ด้ามยาวเจ็ดนิ้วครึ่งครับ ด้าม ด้ามเราจะคลึงลายนี้นะครับ สีไม้เดิมๆนะครับ ไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะครับ คลึงลายนี้ ไม้ประดู่ครับ ใส่หมึกทองเหลืองให้นะครับ ปลอกสแตนเลส สันจะหนาเจ็ดมิลครับ มาดูคมกันครับ คมประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจ โทรมานะครับ เดี๋ยวจะลงราคาให้นะครับ ทาง YouTube นะครับ ลงราคาลงเบอร์โทรให้ เรามีบริการเก็บปลายทางครับ มี ฝัก ทำจากท่อ พี วี ซี แถมให้นะครับ ผูกเชือกรัดเข็มขัดให้ กันนะครับ พกพาใส่รถใส่เป้ไปได้เลยครับ ท่องเที่ยวเดินป่า เล่มที่สองครับ อีเน็บเช่นกันครับ อันนี้ไม่ขัดขาวนะครับ คม คมยาว สิบสาม นิ้วเป๊ะครับ ยาว สิบสาม นิ้วพอดี ความกว้าง สองนิ้วเจ็ดหนนะครับ ขาดนิดหน่อย สาม นิ้วครับ ด้ามยาวเท่ากันครับ เจ็ดนิ้วครึ่งครับ สันจะหนา หก มิลครับ เล่มที่สองครับ มาดูคมครับ ครับ ผมประมาณนี้ครับ มีฝักท่อ พี วี ซี แถมให้เช่นกันครับ สองเล่มนะครับ เล่มหนึ่งยาวสิบสามนิ้วอีกเล่มหนึ่ง ขัดขาว ยาวสิบสองนิ้วครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามนะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ครับขอบคุณครับ